ตรุษจีนปากน้ำโพ หนึ่งร้อยแปด ปี มหัศจรรย์สีสันแห่งศรัทธา จัดยิ่งใหญ่ ชมการโชว์มังกรทอง ฉลอง หกสิบ ปี มังกรทองคณะแรกของไทย วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครสวรรค์ นางวราภรณ์เสริมภักดีกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ นายขจรเกียรติ เหล่าวกุล ประธานมูลนิธิส่งเสริมงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ มูลนิธิ สมาคมชมรม และองค์กรต่างๆ ร่วมพิธีจัดงานแถลงข่าว การจัดสืบสานประเพณีตรุษจีนปากน้ำโพปีที่ หนึ่งร้อยแปด กำหนดจัดระหว่างวันที่ สามถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดตำนานบทใหม่ที่ต่างไปจากเดิม ร่วมสักการะองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ กับงานประเพณีที่อยู่คู่ชาวนครสวรรค์มายาวนานกว่า หนึ่งร้อยแปด ปี นางนภพรไกลพฤกษวรรณ ประธานคณะกรรมการจัดงานกล่าวถึงความตั้งใจที่จะจัดงานในปีที่ หนึ่งร้อยแปด อย่างพิเศษ โดยเติมสีสันความพิเศษมากขึ้นกว่าปีก่อนๆ เรียกว่างานนี้เรารวมความเป็นที่สุดเอาไว้มากมายภายในงานพบกับไฮไลท์ความเป็นที่สุดของงานตรุษจีน ที่สุดของความเฮง ความปัง กับลานบุญสีสันแห่งศรัทธาขนาดพื้นที่กว่า หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตร พร้อมที่สุดของสีสันสวยๆในทุกมุมเมือง มาบันทึกความสุขความทรงจำดีๆ รับปีมังกรทองที่ปากน้ำโพ ร่วมใส่ชุดจีนกี่เพ้ามาถ่ายรูปมุมสวยๆตลอด สิบสอง วัน สิบสอง คืน กับการแสดงวัฒนธรรมจากประเทศจีน พร้อมอลังการไปกับการแสดงมังกรทองประกอบเลเซอร์ในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปีมังกรทองคณะแรกของประเทศไทย และคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังมากมาย ที่สุดของสีสันในขบวนประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพทั้งขบวนกลางคืนและขบวนกลางวัน ที่ยาวที่สุดในเอเชียและที่สุดของความอร่อย พร้อมชิมของอร่อยจากร้านดังทั่วปากน้ำโพที่มาออกร้านเฉพาะงานนี้เท่านั้น การจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพซึ่งเป็นปีนักษัตร สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับปีมะโรงงูใหญ่ หรือปีมังกรทอง จึงจัดทำมังกรทองที่มีความยาว หนึ่งร้อยแปด เมตร ตั้งแต่หัวจรดหางไม่รวมลำตัวส่วนโค้ง เพื่อเป็นสิริมงคลและมีความหมายดีๆ ทางด้านบริษัทจุฬาเฮิร์บจำกัดผู้สนับสนุนหลักในการจัดงาน กล่าวถึงการสนับสนุนการจัดงาน หนึ่งร้อยแปด ปีมหัศจรรย์สีสันแห่งศรัทธาในครั้งนี้ ว่ารู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสานต่อประเพณีที่ยิ่งใหญ่
ราชการจังหวัดนครสวรรค์ค่ะท่านประธานคณะกรรมการจัดงาน
ตระการตา อีกทั้งยังสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ท่านนายกเทศบาล จังหวัดนครสวรรค์ สื่อมวลชนทุกท่านนะคะและผู้ที่ได้รับการ
ให้เข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดนครสวรรค์อีกด้วย
ผู้ที่สมัครงานตรุษจีนด้วยกันนะคะที่สุดแรกก็คือเรื่องของความ
ชาวปากน้ำโพยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนมาสัมผัสและรับความเป็นมงคลไปด้วยกัน
ช่วงนี้ก็จะเป็นสามัคคีนะครับ ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน
จบการรายงานข่าว สำนักข่าว สยามนิวส์